หนูชอบทำอิฐค่ะแต่ว่ายากตอนที่เหยียบดินเวลาลงไปปุ๊บก็จะดูดให้เราจม พิมพ์แบบพิมพ์ยากตอนที่มันหนักใส่ดินพูดอะไรพอเราวันคว่ำมันก็จะหนักถึงมันจะยากค่ะหนูก็ต้องพยายามสู้ให้แบบดูดีและสวยงาม นี่ไงได้แล้ว ทำอิฐมันก็เหมือนกับการเล่นนะคะเหมือนการแบบเราทำขนมทำกับข้าวคนอาหารให้เข้ากันแล้วก็เอามาใส่พูดใส่จาน เมื่อก่อนครอบครัวหนูก็ช่วยทำอิฐเหมือนครอบครัวอื่นๆค่ะตอนที่ไม่อยู่นี่แรกพ่อเขาเรียนจากคุณยายพ่อเขาทำสวยมาก เวลาพวกหนูทำอิฐกันนะคะแม่กับพ่อเอาดินใส่พิมพ์แปะพิมพ์ส่วนหนูเป็นคนประกบให้มันเข้าแล้วก็ทุบๆค่ะ พี่แก้มเขาอ่ะเป็นคนเก็บอิฐวางใส่ในเตาค่ะพี่ก้าวเขาทำอิฐสักกระเต็นแล้วก็ช่วยพี่แก้มทุบในเตาด้วย พอพวกหนูทำงานเสร็จพวกหนูก็มาพักผ่อนกันมีความสุขแบบพวกเรานั่งกินน้ำพร้อมกันนั่งเล่นด้วยกัน ครอบครัวอื่นเขาไม่ทำแทนแล้วพวกหนูไม่ได้ทำอีกหลายปีแล้วเพราะว่าพ่อติดเตียงแม่ก็เลยดูพ่อ ป๊าป๊าเข้ามาแล้วหนูไม่เคยรังเกียจพ่อเลยค่ะเพราะว่าเขาเลี้ยงเราตั้งแต่เด็กจนโตเขาสู้เพื่อครอบครัวเขาทนแล้วก็หาเงินให้ครอบครัว พ่อเขาหาแกบอย่าให้ตังสุบไว้จะได้ตังมาให้ครอบครัวเขาก็เลยขึ้นไปเขาเผลอลื่นมันก็เลยทำให้เป็นแผลแล้วก็ลื่นอีก2 ครั้งก็เลยติดเตียงค่ะเป็นบริเวณท่อปัสสาวะ ไม่พอพ่อป่วยพวกหนูต้องไปหาเงินบางครั้งป้าปูเขาจ้างบ้างค่ะจ้างถอนหญ้าแล้วก็หนูขึ้นไปกวาดห้องเขาค่ะ พี่แก้วเขาทำงานบ้านยายร้านยาให้บ้านยายส่วนพี่ก้าวซื้อของให้ยายรดน้ำต้นไม้ให้ยายค่ะเวลามีงานศพพี่ก้าวก็ไปบวชหน้าไฟค่ะหนูต้องไปแย่งทานค่ะเขาจะโปรยทาน
ยายรักนะลูก รักหนูมาก หนูเป็นเด็กดีนะลูก อย่าดื้อให้เป็นเด็กดี นะยายรักนะครับโอเคลูก
พี่แก้มมาแล้วพี่แก้มมาแล้วพี่แก้มมาหาเจ๊มามาหาเจ๊มา
แม่หนูทำงานบ้านป้าปูไม่ได้ป้าปูฝากตังค์ให้
ฮะ โอ้ยให้เท่าไหร่ลูก
100พวกหนูได้ตังค์มาแล้วพวกหนูก็ให้พ่อแม่ซื้อแผลให้พ่อเครื่องทำแผลซื้อกับข้าวให้พ่อ ที่วันนี้หนูอยู่กับคุณยายค่ะเพราะคุณยายให้อยู่ฟรีเพราะว่าพ่อติดเตียงค่ะมีวันหนึ่งค่ะที่ หนูนั่งดูครอบครัวเขาทำกันหนูคิดในใจว่าอยากทำเหมือนพวกเขาแล้วตอนนั้นเขาทำงานเสร็จเขาก็นั่งกินน้ำยิ้มด้วยกันแล้วหนูก็ไปแอบมองเขาค่ะหนูหลับตาปุ๊บมันก็เป็นภาพพ่อเพื่อเรายิ้มด้วยกันอ่ะ พอหนูลืมตามาเป็นตากินน้ำอยู่กับคุณยายค่ะแล้วหนูก็น้ำตาจะร่วง ตอนพ่อสบายดีเขาพ่อบอกว่าหนูทำเองไม่ได้เขาโกนหนูเละ ก็เละจริงๆนะคะ ก็ตอนนั้นหนูทำไม่ได้ค่ะแล้วแม่ก็สอนหนูตอนนี้หนูรู้หมดเลยค่ะ การทำอิฐเริ่มจากเปิดน้ำก่อนแล้วก็ดินใส่ เอาขี้เถ้าเอาแกบโยนขี้เถ้าจะให้ดินนุ่มค่ะส่วนแกบจะให้ดินไปเกาะแล้วก็เหยียบเหยียบเสร็จแล้วก็เราตัดใส่ในเครื่องค่ะแล้วเครื่องก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วก็จะกลายเป็นดินเหลวค่ะ พอได้เยอะแล้วเอาพลั่วตัดแล้วก็สับปะรด พอใส่เต็มแล้วก็ลากมากาลานแล้วก็เอาดินใส่ในพิมพ์ค่ะต้นนวดให้มันเข้าไปต้องขูดออกจนตนค่ะพอได้เสร็จแล้วเราน้ำราดเราน้ำถูๆข้างบนให้แบบสวยข้อสุดท้ายก็คือวางพิมพ์วางในดินค่ะเราต้องค่อยๆยกให้ดินแล้วไม่งั้นมันจะเละพอพิมพ์เสร็จ เราต้องใส่เหมือนเดิมค่ะ พอเต็มลานปุ๊บ 2-3 วันก็จะแห้งแล้วก็มาประกบกันแล้วก็เอาไม้ตีค่ะตีให้มันสวยงามแล้วก็ตรงจากนั้นก็เอากระเตงมาใส่เข็นไปในรถอีกค่ะ เริ่มในเตาเขาเรียกว่าตั้นเตาค่ะ แล้วก็ปิดกำแพงใส่แกบแล้วก็จุดเผา ถึงหนูจะไม่ได้ทำอิฐมาเป็นปีแต่ถ้าหนูทำตอนนี้หนูทำเป็นนะคะตอนนี้หนูต้องไปหางานอื่นทำแทนค่ะในใจหนูอยากทำงานเราอีกค่ะพอแบบเราทำอิฐแล้วอ่ะรู้สึกว่าเราจะเก่งขึ้นเราได้เรียนรู้เรื่องการทำอิฐจริงๆแล้วแค่ปั้นอิฐหนูก็ดีใจแล้วค่ะ อีกอย่างที่หนูชอบคือจับปลากับพี่ๆค่ะ ได้เรียนรู้จับปลาได้ออกกำลังกายด้วยด้วยความแข็งแรงแต่เหนื่อยค่ะเหนื่อยของจริง การจับปลาก็คือวิดน้ำให้หมดก่อน พอเห็นหัวปลาแล้วก็จับ ได้ปลาแล้ว วิธีการกลับก็คือแบบนี้ค่ะเนี่ย แล้วก็ใส่กระแป๋งพอได้เยอะแล้วก็เดินกลับบ้าน จับปลาสนุกกว่าเล่นเกมค่ะ เพราะว่าจับปลาออกกำลังกายด้วย จะได้แข็งแรง วันนี้หนูจับปลาได้ปลาช่อน แล้วก็ปลาหมอ แล้วก็ปลากระดีค่ะ ได้ปลาไปหนูจะเอาไปให้แม่กับคุณยายทำอาหารค่ะ ปลานี้ก็เอาไปขายก็ได้ค่ะ ตัวละ20กำลังมองหายายค่ะ หนูปิดเทอมแล้วจะขอยายทำอิฐค่ะ ในใจอีกคันหนึ่ง50อีกใจอีกคันหนึ่ง50แบบ50แบบอีกคนหนึ่งไม่ได้อีกคนหนึ่งได้ค่ะหนูจะอ้อนแบบว่าหนูทำอิฐเป็นแล้วใครยังไม่ให้หนูก็จะเกาะขายายค่ะใครอยากให้โอกาสหนูค่ะหนูก็จะทำให้สุด คุณยายคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายคะขอทำอีกได้ไหมคะ
ว่าไงคะ ฮะ
ขอทำอีกได้ไหมคะ
โอ้โห ไม่ได้ทำตั้งนานยังอยากมาทำอีกเหรอ
ค่ะ
แล้วทำไหวเหรอ
ทำเป็นค่ะ
ตัวเท่านี้
ค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะยายซื้อมั่นใจหนูได้เลยค่ะ
จะมั่นใจได้ยังไงไม่ได้ทำตั้งนาน
หนูทำเป็นแล้วค่ะ
หนูทำเป็นแล้ว
ค่ะ
ทำอีกแล้วจะทำดีไหมน่ะ
ดีค่ะ
จะปั้นได้เหรอ
บ้านได้ค่ะ
ยกรองไหวเหรอ
ได้
ทำดีหรือไม่ให้ทำดีวะเนี่ย
หนูขอนะยายคุณยายอย่าทำมากนะ
ฮะ
ก่อนที่จะไปเข้าคุยกับยายค่ะ รู้สึกว่าตื่นเต้นคิดว่าไม่ได้ค่ะยายบอกว่าให้ผู้ใหญ่คนโตทำดีกว่ามั้ยแล้วหนูก็อ้อนว่าเดี๋ยวหนูทำเองค่ะหนูทำได้หนูทำเป็นแล้วหนูก็อ้อนยายจนยายให้โอกาสอีกรอบนึงค่ะหนูทำเป็น
แล้วทำไหวเหรอ ตัวเท่านี้ทำอิฐได้เหรอ เอาคนอื่นมาทำดีมั้งอย่ามาคนโตๆมาทำเหอะใครก็แล้วแต่ ฮะ แล้วหนูจะเป็นเด็กดีไหม
เด็กดี
ทำสวยไหม
สวย
สวยอ้าวอย่างนั้นยายให้ทำ
ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียนด้วยทำงานให้ยายด้วย
อยากจะบอกยายว่าขนมทำเหมือนดูว่าหนูทำไม่เป็นแต่ข้างในทำเป็นนะคะหนูมั่นใจว่าจะทำให้สวยที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้หนูพร้อมจะทำอีกแล้ว สู้ไป เอ้า
เหนื่อยไหมกานเหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เอาติดๆกันเลย มันหนักมากที่สุดเลย มาเนี้ยตอนนี้ค่ะที่กำลังประกบกันเนี่ยเราต้องจับแบบไม่นี่ค่ะ แบบให้มันตรงกันนะคะเราจะทุบง่ายค่ะ
อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วให้มันตรงแถวหน่อย ไปเรื่อย
ก็เราก็เอาอิฐใส่กระเตนค่ะเขาเรียกว่ากระเตนเก็บอิฐ เพื่อเอาไปปึ๊บในเตาค่ะ
เออ เออช่วยเขียนข้างหลังข้างล่างก็ได้
ว้า หนักจริง
เสริมข้างบนน่ะให้มันเท่ากัน
วางนั่นแหละนั่นแหละวาง
หัวใจสำคัญในการทำอิฐนั้นอยู่ที่ขั้นตอนการเผา เราจะเริ่มจากการเรียงอิฐส่วนฐาน โดยเรียงเป็นแถวห่างกันประมาณ 1 ก้อนอิฐ เพื่อให้มีช่องว่างสำหรับการระบายความร้อน และให้เศษขี้เถ้าจากการเผาตกลงมา ส่วนชั้นบนจะเรียงอิฐสูงขึ้นไปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และเว้นตรงกลางเพื่อใส่เชื้อเพลิงในการเผา อิฐจะถูกเผาด้วยไฟที่มีอุณหภูมิ 800 ถึง 900 องศาเซลเซียส ต่อเนื่องเป็นเวลา 7-10 วัน ความร้อนที่เกิดขึ้นจะไล่ความชื้น น้ำ และก็อากาศในดินออกไปจนหมด ทำให้ดินเหนียวและแกลบเกาะตัวกันแน่น เปลี่ยนสภาพกลายเป็นอิฐสีส้มสวยงามที่มีความแข็งแรงทนทาน แค่นี้อิฐก็พร้อมใช้งานแล้วครับ
คุณยายคะหนูทำอิฐเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อสวยไหมเนี่ยเออสวยใช้ได้
สวยค่ะ ค่ะ
เก่งนะเนี่ยเดี๋ยวยายมีค่าขนมให้ อืม มันสวยเก่ง
ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
ยายรักก่อน
ขอบคุณ
อืม ยายรักนะคะเป็นเด็กดีนะลูก
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจทำงานนะ
หนูรู้สึกว่าเราได้กลับมาทำอิฐ ได้กลับมายิ้มแย้มค่ะหนูรู้สึกภูมิใจดีใจดีใจที่สุด แล้วก็สนุกที่สุดค่ะคือสุดแบบ ปี๊ดเลยค่ะ พ่อจ๋านี่หนูไปทำอิฐให้ยายมายายให้100 หนูจะเอาค่าเงินวันนี้ค่ะเอาไปทำซื้อแพมเพิร์สให้พ่อเครื่องทำแผลเครื่องกับข้าวให้พ่อค่ะเราให้ครอบครัวก่อนค่าครอบครัวมีตายเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยๆเก็บออมครอบครัวเดือดร้อนแล้วก็เอาเงินที่เราเก็บออมแล้วก็ไปให้ครอบครัว อนาคตหนูอยากทำอีกหนูอยากเป็นเจ้าของโลมอะแต่พ่อบอกว่าถ้าเราอยากเป็นเราต้องทำให้สวยทำให้ดีทำให้แบบเราขายอีกดอดให้คนอื่นมาซื้อเยอะก็ได้ตามไปให้พ่อกับแม่ใช้ให้พ่อไม่เดือดร้อนให้อยู่อย่างสบายค่ะ